Could've been a good girl, but I won't be. I'ma turn one night to a whole week.
ว้าว น่ารักแท้ ล่าสุดไทล่ามาอัปเดต TikTok นะคะ โดยการใช้เพลง When I'm with you ยังไงยังไงคะโคชูล่าร่วม stage กันไหมจัดด่วน ซึ่งล่าสุดนะคะไทล่าออกงานงานหนึ่งค่ะเรียกได้ว่าแต่งตัวเซ็กซี่มากๆ ได้มาอัปเดต TikTok ค่ะ โดยใช้เพลง When I'm with you กับเพื่อนลิซ่านั่นเอง คนสวยเขาเริ่มเล่นกระจายเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ เดินมาด้วยจริตยั่วๆปังๆนะคะ จะมี เอ็ม วี ให้ได้ชมกันหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยถามแล้วถามอีกนะคะ เดี๋ยวรอภารกิจของน้องลิซ่าลงตัวก่อนเพราะว่าเนื่องด้วยตอนนี้นะน้องลิซ่ากำลังอู้ยงานยุ่งมากๆเลย เปิด pop-up store นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ TOKYO ถ้าหากว่าได้วันดีๆแล้วนะคะ ก็อาจจะมีก็เป็นได้เลิศมากค่ะท้ายคลิปเล่นหมากฝรั่งหนึ่งกลุ่มอย่างไรก็ฝากทุกคนไป engage ให้กับไทล่าด้วยนะคะ เพลงนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าอยู่ในหัวอกหัวใจของใครหลายๆคนเลยนะสำหรับ When I'm with you ค่ะ
Look at me now, I'm inside out, so wild. I'ma let
ซึ่งล่าสุดนะคะสำหรับ pop-up ที่ TOKYO ก็พร้อมให้เพื่อนๆไปช้อปปิ้งแล้วล่ะค่ะ มีการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องลิซ่าจะไปหา สิบห้า นี้ โอ้ด้านในก็มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ สินค้าของLALISAก็คือพร้อมเสิร์ฟแม่ๆแล้วค่ะ
I said hype, hype. That's my life, life, baby. I'm a rock star.